สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วกับ Medieval Dynasty นะครับ ก็ part นี้เป็น part ที่เก้า part ที่เก้านี้ก็ ผมทำการย้ายหมู่บ้านแล้วเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผมนั่งเล่นตาเหลือกตะบี้ตะบันฟันทุกอย่างจนขวานเขินพังไปหลายชิ้นมาก ก็เลยไปทำการซื้อขวานเหล็กมามามาใช้จาก เอ็น พี ซี ในเมือง แล้วก็ดูเลยครับ หลายอย่างพังพังทั้งหมดเลยก็คือ นี่หมู่บ้านใหม่ผมจะอยู่ตรงนี้ นี่เลยเห็นไหมตอนแรกก็จะย้ายไปตรงนี้ครับ แต่ว่าหินมันเยอะ มันไม่สะดวก แล้วก็เวลาจะกลับไปเมืองเนี้ย มันมันไม่สะดวกเหมือนกัน ก็เลยมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า เราจะขยายขึ้นตรงนี้ เป็นทุ่งหญ้าแบบใหญ่ๆไปเลย อ่า แล้วก็เนี่ยครับผม อันนี้ผมจะทำกระท่อมไอ้นี่ ไอ extract พวก resource ที่อยู่ตรงพื้นอะ เป็นพวกไอ้หญ้าแห้ง ก้อนหิน stick อะไรพวกเนี้ยจะได้จากกระท่อมนี้เดี๋ยวผมมาสร้าง แล้วก็นี่เลย ตรงนี้คือบ้านผมเห็นนะผมอ่าได้ไม้จากการรื้อบ้านอะคืนมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ก็ได้เป็นล็อกบ้าง ได้เป็น plank บ้างอะไรพวกนี้ ผมเอาไปทำไอ้นี่หมดเลย ตะกร้า ใส่น้ำเห็นไหม Bucket of Water เนี่ยทำไปเยอะมาก แล้วก็เอาไปขาย แล้วก็เอามาอัพนู่นนี่นั่น ก็อย่างที่มีตอนนี้ก็ มีเก้าอี้ มีเก้าอี้ละ แล้วก็ standing torch ก็คือไอ้คบเพลิงตั้งพื้น ซึ่งตอนนี้ยังคราฟไม่ได้ ยังไม่มีผ้า แล้วก็พวกอุปกรณ์ เรียนอุปกรณ์ เรียนทำแป้ง อะไรพวกนี้ แล้วก็อาหารนี่ ตอนนี้เงิน เงินเหลืออยู่ห้าร้อย ของก็ใกล้ขาดแคลนละ ใกล้ข้ามฤดูละ เดี๋ยวต้องหาของไปขายเพิ่ม เพราะว่าเราต้องใช้เงินในการจ่ายภาษีเจ้าที่ เจ้าของที่ เออ เหมือนเดิมครับ เอ็น พี ซี เท่าเดิม ยังไม่มีใครมาเพิ่ม ถ้านอนคืนนี้ก็น่าจะอันเดียวละ ข้ามฤดูแล้วละ ตอนนี้ให้ เอ็น พี ซี ปลูกผักไปก่อน ผมลงแครอทเอาไว้ตรงนี้ ให้ เอ็น พี ซี ทำงานเราได้ค่าเทคโนโลยีด้วยครับ มันดีตรงนี้ ก็คือเนี่ย เวลาผมให้ เอ็น พี ซี ทำนาใช่ไหม ผมก็จะได้ค่าไอ้นี่ด้วย แล้วทำไม เอ็น พี ซี คนนี้มัน เอ เอฟ เค วะ เนื้อไม่ทำแล้วหรอ ไม่ทำเนื้อแห้งแล้วหรอ เดี๋ยวนะผมเช็คอาหารก่อนนะ อ่า อาหารเหลืออยู่พันน้ำเหลือสามพัน น้ำมันหาง่ายอ่ะ มันมีแค่ถังน้ำอ่ะ ขอแค่มีถังน้ำมาตักใส่คลังก็พอแล้วอ่ะ ใช้วันละสี่ห้า เราทำบ้านอีกหลังนึงก่อน แล้วก็จะไปส่ง quest กัน เห็นไหม quest ให้ทำบ้านสิบห้าหลัง ก็ผมไปตัดเอามากองไว้ ตรงนี้เรียบร้อย สบายเลย เราต้องการ เอ็น พี ซี ในการเก็บ Extract โอเค สร้างบ้านครับ จากสร้างกระท่อมเก็บของเสร็จแล้ว หาของป่า หาของสร้างบ้านทั่วไปนี่แหละ แล้วก็สร้างบ้านคนงานคนที่สี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะไป ทำ quest ตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะวิ่งไปส่ง quest พร้อมกับหาคนงานที่สามารถเก็บของให้เราได้ เอามาใช้งานมัน ขออนุญาตล่ากวางมูสก่อน quest ให้ล่ากวางมูสหมูป่าแล้วก็วิลเซอร์วิลเซน มูสตายเหอะ จะถึงอะไรขนาดนั้นล่ะ โอ้โหสุดยอด ตายแล้วครับ เรียบร้อย นึกว่าจะไม่ตายแล้วสิ โอเค ได้มูสแล้ว ลูกธนูหินนี่ห่วยแตกจริงๆนะ ผมลอง craft มาใช้ดูป้องกันตัว นะ skill up นี่หว่า อ่า สังเกตดูที่ผมโดนต้นไม้ทับเมื่อกี้ เพราะว่า up skill นี่มาพอดีครับ up skill ลด damage ที่โดนพอดี เห็นไหม ไม่งั้นตายแล้วนะเมื่อกี้ แล้วก็ผม up skill วิ่งใช้ stamina น้อยลงแล้ว แล้วก็ up อ่า นี่ ขวานช้าลง ขวานพังช้าลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นสามโอเค แล้วก็เดี๋ยววิ่งวิ่งระหว่างวิ่งน่าจะเจอแหละ มั้ง มั้งนะ ใช่ไหม น่าจะเจอแหละ จะขอ craft ลูกธนูด้วยแล้วกัน ทำงานถึงไหนแล้วคน คน เราต้องมา โห เราต้องมาหว่านเองนะเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด อ่า ธนูใช้เชือกลินิน เชือกป่านเหรอ ลินินทีสเทียส เนี่ย พอดีเลย ทำธนูส่ง quest หมูป่า หวังว่าฤดูหนาวจะเจอหมูป่านะ ขาดล็อกหนึ่งพอดีครับ อย่าให้มันพังชนกระท่อมแล้วกัน ห้ามขี้เกียจซ่อม เพราะว่าเดี๋ยวพอข้ามปีกระท่อมจะเริ่มพังครับ เพราะว่าเราต้องเอาวัตถุดิบไออ่าเขาเรียกว่าไงนะ ไอที่เราฟาร์มมาทั้งหมดอะของฤดูที่ผ่านมา เอามาซ่อม เอามาซ่อมบ้าน ใช่ เออเราเลยต้องมีไอ extract excavation อะไรสักอย่างนั่นแหละ ในการให้ เอ็น พี ซี มาป้อนสะพายให้เราเรื่อยๆ เราก็จะได้ซ่อมบ้านอย่างสบายใจ แล้วก็เสียภาษีให้เจ้าที่เจ้าของที่ดินนะ ธนูอัพ โอเค พอดีเลย โอเค ไป ลุย ส่ง quest ผมอาจจะวิ่งยาวนะ แล้วก็อาจจะ skip ช่วงล่าสัตว์ไป เพราะว่าไดมันจะเต็มครับ ถึงหมู่บ้านของนานาดา นาดาละ เราจะมาส่ง quest กัน แล้วก็หาชาวเมืองคนใหม่ ที่ต้องที่ต้องการ skill ไอ้นี่เยอะๆสอง หนึ่ง สอง โอ้โห ห่วยแตกมาก เดี๋ยวนะ ถ้าทำฟาร์มอะ ถ้าเอาไปทำฟาร์มอะ เอาไปทำฟาร์มแทนคนเนี้ย เอาไปทำฟาร์มแทนคนเนี้ย ดูดิ skill สวยมากเลยคนเนี้ย เอา คนนี้แล้วกัน โอ้ยโอ้ยค่ะติด ไปไปด้วยกัน
How's life treating you?
ลาไซเมอร์ ลาเซเมีย ชื่อเฟี้ยวดีไหม จัดการให้มันอยู่ในบ้านก่อนนะ แล้วก็นี่เลย ได้ปะอยู่ได้ โอเค อยู่กับผู้หญิงได้ ผู้ชายอยู่กับผู้ชายไม่ได้ ผู้หญิงอยู่กับผู้หญิงได้ <laughs> สุดยอด สุดยอดเลย คอนนาดเปลี่ยนงานเว้ย ไปเป็น นี่ โอเค ไป แล้วก็ส่ง quest ก่อน โอเค ผมซื้อเมล็ดพืชจากเจ้าหมอนี่เยอะมาก แล้วก็ให้เอารอเอา โอ้ย ส่งไกลอีกแล้ว แล้วขากลับผมแวะไปตีหมูป่า เอ้ย ไม่ใช่หมูป่า ไอ้วิลเซนมันคือวัวยักษ์อะ มันชื่ออะไรภาษาไทยไม่รู้ มันสูญพันธุ์ไปแล้วมั้ง อยู่แถวๆนี้ครับ ข้างบนนี้ แล้วก็ข้างล่างนี้ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปสองที่เลย จริงๆสร้างเล้าไก่ได้แล้วล่ะ แต่ว่า limit บ้านมันสร้างเต็มพอดีก็เลย limit บ้านปลดแล้วครับ หกสิบ ได้เลย ได้เลย เดี๋ยวจัดให้ หกสิบ ใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้เต็มเหนียวเลย จะสร้างทีนี้แหละ หกสิบ limit ก็โอ้โห สบาย เอาคนมาเพิ่ม เปิดโรงงานเพิ่ม แล้วก็ทีนี้ไม่ต้องกังวลแล้วว่า คนงานไม่พอ แต่ว่าต้องหาคนงานเวลสามให้ได้ก่อนอย่างแรกที่ต้องการ อีกอย่างหนึ่งคือ ไอ้เลือดที่ผมโดนต้นไม้ทับอ่ะ มันไม่รีฮะ ผมกินอาหารไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น ลงน้ำฤดูหนาวเป็นอะไรที่คิดดีไหมเนี่ย ลองดูแล้วกัน แต่น้ำเกมนี้มันไม่ลึกหรอก อุ้ย เห็นแล้วหนาวแทนเลยอะ <laughs> น่านติดหนาวครับ อื้อหือ อื้อหือ ต้องรีบขึ้น ต้องรีบขึ้น โอเค ช่วยได้เยอะเลย อันนี้หมู่บ้าน หมู่บ้านนี้ไม่เคยมาแฮะ มีอะไรขายบ้าง มีม้า อ๋อ หมู่บ้านนี้ขายม้า โอเค แล้วก็มีอะไรเวลสามบ้าง Hunting สาม Fishing สาม อ่า ทำฟาร์มสาม เอาฟาร์มฟาร์มไปเพิ่มดีกว่า แต่มันเป็นผู้ชายสิ ก็เอาไปสองคนเลยเนาะ Farming กับ Hunting
How are you?
ไป ไปด้วยกันให้หมด
Hello there.
เฮ้ยผมลืมดูอายุเลยเขาบอกให้ดูอายุด้วยนะว่าไปเอาคนอายุสามสิบไปมัน
Goodbye.
แต่แป๊บมันจะตายไง มันจะเปลี่ยนคน นี่เลย อ่ะไปอยู่ด้วยกัน อ่าโอเคผู้ชายกับผู้หญิงอยู่บ้านเดียวกันได้ครับ <laughs> แต่ไม่ให้อยู่กับผู้ชายกับผู้ชายอยู่ด้วยกันไม่ได้นะบ้านเดียวกันนะเดี๋ยวต้องสร้างบ้านเพิ่มละ เดี๋ยวขออนุญาตแอดงานให้เขาก่อนแล้วกัน อ่าคนนี้คนนี้ skill พืชไอ้ฟาร์มสามก็ให้เขาไปช่วยงานฟาร์มแล้วกัน ฟาร์มเฉด อ่าจะได้ปลูกพืชได้เยอะขึ้นส่วนคนนี้ Hunting สามเดี๋ยวจะเปลี่ยนละ เดี๋ยวจะเปลี่ยนละเอาไอ้ Hunter คนนั้นออก Hunter Road อ่าโอเคแล้วก็เอาคนนี้ออกที่เป็นเวลสองไปทำอย่างอื่นแทน ไปทำ extraction หรอมันคืออะไร mining สองสามสามสาม smithy เอาไปอยู่เป็น workshop แล้วกัน workshop kitchen kitchen ก็ได้เหรอ smithy ก็ได้เอา workshop ดีกว่าสั่งให้เขาทำชามไม้ สั่งให้เขาทำชามไม้เรื่อยๆ เราจะได้มีชามไม้ใช้แล้วก็ นี่ไงเห็นไหม เห็นไหมหนึ่งวันเอาสัก สองชามไปเท่าสองจุดศูนย์ โอเค แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้เรียนรู้ช่างมันก่อนเอาเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องไปรีบไปเอาหมูป่าเอ้ยหมีเรามาล่าหมีครับ ธนูธนูลูกธนูเรามีไหม มีอยู่สิบสองลูกน่าจะได้ตัวหนึ่งพอดี หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ไปครับวิ่งยาวๆตรงนี้ มาก่อนเดี๋ยวลืม หมีผมไปดูมาใน YouTube เขาบอกว่ามันจะอยู่ใกล้ๆเหมืองครับถ้าเราเจอหมีแสดงว่าเราเจอเหมือง ทีนี้จะได้ไม่หลงแล้วนะ <laughs> ไม่หลงเหมือน part ที่แล้วนะอย่างเอออย่างอายเลยโอ้บอก <laughs> มีอุ้ยอุ้ยอุ้ย จิ้งจอกจิ้งจอก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยกระท่อม อีกแล้วท่านผู้ชม กระท่อมครับ แล้วหนักเราจะพอไหมสามสิบกับสี่สิบห้าผมไม่ได้เอานี่ไปขายแฮะ ไม่เอาไม่ใช่ ธนูอีกแล้วลองโบด้วยโห ก็เหมือนเดิม iron axe หนัง leather ธนู มันคืออะไรทำไมผมไม่เจอโจรอ่ะปกติมันต้องเจอโจรดิ เฮ้ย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 อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ เปลี่ยนเป็น longbow ก่อน longbow แรงกว่าครับ ห้าสิบห้า damage นะ อะไรอีกอะ เนื้อแห้ง เก็บของตกพื้นมากินนะ ติดพิษนะครับ ทำไปเล่น อุ้ย ผมว่าผมไม่น่ารอด โอ้ ตาย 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 โอ้ ตาย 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 โอ้ย โอ้ย ตาย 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 เชี่ย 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 โอ้ โอ้โห โอ้โห มียาไหมเนี่ย มัวแต่ใช้ stone arrow เนี่ยแหละ งกจัด เออ ไม่ได้พกยาแฮะ รู้สึกอยากได้กระท่อมทำยาละ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวได้สร้างแน่ เดี๋ยวกัน ทำยาละ ต้องทำยาละ มาผจญภัยแบบนี้ ไม่มีอะไรดีทั้งนั้น เรามีตัวที่ผมยิงไปไหนละ เลือดอยู่นี่ stone arrow อยู่นี่ ไปไหนได้ ฮะ แกจะไปไหนของแก เอ้ย เราอัพสะกดตะลอยตามสัตว์มานี่หว่า ไปไหนแล้วอะ เขาทำเนี่ยนะครับ เก็บ stamina เก็บ stamina วิ่งหนีเดินเนี่ย จะมืดแล้วด้วย เอ้า มีหมู่บ้านตรงนี้ด้วยเหรอ อ๋อ เออ มีร้าน มียาไหมวะ น่าจะมีแหละ พวกอยู่ในป่าในเขาอะ จะเป็นยังไงถ้าเราลากหมีเข้ามาในหมู่บ้านฮะ <laughs> น่าสนใจนะ เดี๋ยวสิ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอ้ ร้านขายยา
Hello, whatever you need, I've got it.
ว้าวนี่ไง คนขายเสื้อผ้า แต่ตอนนี้เรามีเงินแค่ห้าร้อยอ่ะ เราต้องเอาไปจ่ายภาษีอะของเราได้ดูหน้าด้วยสิประเด็นอ่ะ อืม ไว้ก่อนแล้วกันไหมเดี๋ยวขาย ขายอันนี้เถอะ ทำกำไรไปก่อน ขาย ขาย ขายก่อน ตอนนี้ยังไม่ใช้ขายไปก่อน
Traveler, goodbye.
ไม่มีจริงเหรอ มีแค่ร้านขายอุปกรณ์เหรอ โอ้ยโอ้ยติด หมีไปไหนอ่ะ หมีที่เรายิงอ่ะ อุตส่าห์ตอดไปขนาดนั้น ตอนนั้นเรายิงแล้วก็วิ่งออกมาทางตรงอย่างเดียวด้วย ไม่ได้ดูเลยครับ ไม่ได้หันไปดูเลย ไหนเอ่ย เลือดก็ไม่ตกนะ โห แสดงว่ายิงไม่แม่นพอ ยิงไม่เข้า อุ้ย วิ่ง ตายแน่ ฮิตเดียว ไปไหนล่ะ โนไปไหน มันเลือดออกครับ โดนไปหนักมาก ดูดิ เลือดไหลเป็นน้ำเลย วิ่ง วิ่งไป โน่นโน่นไปนู่นละ เนี่ยบอกแล้วมี skill สะกดรอยตาม ผมอัพไปแล้ว เผื่อการนี้โดยเฉพาะ มันจะวิ่งไปไหนของมันวะ โอ้โห น่ากลัวชิบหาย โอ้โห โอเค ได้เวลากลับบ้านก่อน ไม่ไหวละ อันตรายเกิน กลับบ้านทางตรงแล้วกัน ว่ายลงว่ายน้ำช่างแม่ง ว่ายอย่างเดียวละ ไม่กลัวละ ไม่กลัวหนาวตายละ แล้วเลือดไม่เพิ่มด้วยนะ ไม่มีสมุนไพร ผมไม่ได้เก็บสมุนไพรไปในหมู่บ้านด้วยนะ ประเด็นน่ะ โอ้โห อ่า ผมตัดสินใจกลับไปไม่ถึงครับ เพราะเมื่อกี้ลงน้ำไปแล้วมันขึ้นหนามาก เลือดผมเริ่มลดอีกแล้ว ก็เลยว่าจะมาตั้งแคมป์ไฟตรงนี้ แล้วก็นอนข้ามวันตรงนี้ เหมือนเดิม ข้ามฤดูวาร์ปกลับบ้าน นอน โอ้ ไม่ไหว ตายแน่ ถ้าข้ามไปอะ ลงน้ำตายแน่ๆ เย้ ฤดูใบไม้ผลิมาแล้วครับ โอ้โอ้ ไม่ทัน ช่างมัน ช่างมัน ฤดูมาละ ไหนดูสิ ปลูกข้าวถึงไหนละ ลงเมล็ดข้าวหรือยัง โอเค แจ้งเตือนให้เราจ่ายไอ้นี่ละ จ่ายภาษีละ เดี๋ยวเราไปจ่ายภาษี เดี๋ยวขออนุญาตหว่านเมล็ดก่อนนะ เอ่อ ปุ๋ยนี่ผมคราฟเอาเลย มีโรงคราฟแล้วสบาย สบายมาก ถุง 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 โอเค มีอันเดียวพอดีครับ เราต้องปลูก เอ่อ ข้าวสาลีครับ เพราะว่าเอาไปทำปุ๋ยได้ ทำอาหารสัตว์ได้ ไหนวะ นี่ปะ นี่แหละ เดี๋ยวทำแปลงเพิ่มอีก เพราะว่าเดี๋ยวจะมาปลูกกระหล่ำ เอาไปทำกับข้าวของฤดูหน้า จะพอไหมเนี่ย พื้นที่ใหญ่ขนาดนี้ หวังว่าจะพอ พอครับ พอดีเลย ยี่สิบ ผม อ๋อ ผม ไอ้นี่นี่หว่า ผมออกแบบไปสี่คูณห้า พอดีนะมั้ง พอดีแหละ <laughs> ชักไม่แน่ใจละ สี่คูณห้าจริงหรือเปล่า โอเค อ่า ลงเลี้ยงหมูมาแล้ว เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเลี้ยงอาทิตย์ละอย่างนะ เดี๋ยวขอจัดการเรื่องนี้ก่อน สี่คูณห้า หนึ่ง สอง สาม โอเค สี่ ลง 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 โอเค นี่ เอ่อ เดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนี้แสดงว่า ภาษีเรา โอ้โห ห้าร้อยสามสิบสี่ เรามีหกร้อย หมดตัวครับ โอ้โห ไม่ใช่เล่นแล้วเนี่ย สร้างบ้านเพิ่มเนี่ย เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้ครับ ไอ้กระแป๋งไปขายอีกรอบแน่เลย ขออนุญาตวิ่งไปส่ง quest แล้วก็ส่งหมู่บ้านนะครับ ไอ้ส่ง อ่า ภาษีนะครับ ผม skip ช่วงทำ quest มาก็ quest น่าเบื่อมาก มีจะเดินคุย อ่า มันให้มาล่าไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวใหญ่ๆข้างหน้าผมเนี่ย ซึ่งผมเดินมาเจอแล้ว แล้วก็ได้ปลดล็อกไอ้นี่ครับ โรงทอผ้า ไอ้นี่แหละที่ต้องการ อ่า ทีนี้เราจะได้หาเงินได้ที พอมีเงินทอผ้าแล้วใช่ไหมครับ ก็เห็นไหม จะมีทำลินิน ลินิน fabric แล้วทำเสื้อผ้าได้ ตอนนี้ผมเรียนไปแค่สองอย่าง เพราะเราไม่รู้ว่าเงินต้องใช้เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่อีก เดี๋ยวก็ตอนนี้ไปขยาย พื้นที่ทำไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ลินิน มาจากการไอ้ตัวใหญ่ตัวสุดท้าย quest จะเสร็จ โอ้ยหนีอีกแล้วอะไรวะ ผมพยายามย่องไปยิงหน้ามันหลายทีแล้วเนี่ย เมื่อกี้ก็เจอหมีอีก หมีไล่บนเขาอีก โอ้โห ไม่ได้คิดว่ามันจะยาก อ่ะ อีกทีนึง อ่า นี่ มา คมคม มาดิ เกินพนม โอ้ย โอ้ย ตาย เย้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> ตายเฉยเลย อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมเช็คลูกธนูก่อนนะ ธนูเหลือลูกเดียว ลูกเหล็ก สงสัยต้อง ต้อง ต้องใช้ธนูที่มันง้างไวๆแล้วล่ะ มาซอยลูกธนูใส่มัน ธนูมีแปดลูก หวังว่าจะฆ่าไอ้ตัวใหญ่ได้ โอเค เดี๋ยวลองไปดูอีกรอบกัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทิ้ง เนื้อจะเน่าก่อน ทิ้งก่อน กิน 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 เดิมเดิม โอเค มีสมุนไพรไหมเนี่ย เนี่ยกำลังอยากได้นะครับ เอ้ย เดี๋ยวได้ทำร้านยาแน่ มาบู๊อย่างนี้บ่อยๆ ไหน สมุนไพร เก็บให้หมด ต้องใช้ อ่า ผมดูก่อนนะว่าสมุนไพรเนี่ย มันใช้อะไรอัพบ้าง เงิน หมายถึงเงิน เรียนอ่ะ ย้อนเวลา ย้อนเวลา <laughs> Herbalist เนี่ย Instant Heal ใช้ Dandelion สอง บวกเลือดยี่สิบ อันนี้คืออะไร อันนี้ค่อยๆเด้งเลือดเหรอ เหมือนกันเลย แต่อันนี้ค่อยๆ Instant อ๋อ อันนี้ค่อยๆเพิ่มครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นเพิ่มเลย Instant โอ้ แพงจัด ลืมดูราคา โอ้ย ตกใจกวางมดหมดแม่ง เราไม่ได้มาเอากวางมด เราจะเอา วี วีเซน เฮ้ย มา ซอยจากไกลๆแล้วกัน มันวิ่งไวมาก มันวิ่งไวกับผมอีก ไอเนี่ย เวลาครับ เชี่ยแล้ว ไวกว่าที่คิด ไม่ โอ้ย เฮ้ย เชี่ยน่ากลัวว่ะ โอ้โห เชี่ยโคตรน่ากลัวเลยครับ เห็ดพวกนี้กินเพิ่มเลือดไหมอะ เหี้ยไม่ได้อันนี้กินไม่ได้ ทิ้ง โอ้โห ยืนแทงก็ใช้เรื่อง จะตายเอานะเนี่ย หนึ่ง โอ้ยชิบหายแล้ว สี่ โอ้ย อุ้ยเมื่อกี้ภาพเกือบตัด โอ้ย โอ้หนัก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 ต้องทิ้งของ หนังเยอะมาก อ่าต้องทิ้งหินทิ้งไป อ่า stone arrow เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรหนักเกินอีก สี่สิบหกอ๋อมันก็ต้องทิ้งเนื้อจำใจทิ้งเนื้อซะหน่อย เอ้ยผมเผลอกินเนื้อดิบเฉยเลยว่ะ อ่าโอเควิ่งกลับบ้านกัน ภาพเกือบตัด อ่าแล้วก็ต้องการ quest ต่อมา quest หลักนะต้องการให้เราหาชาวบ้าน สิบคน ตอนนี้เรามีเจ็ดละเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาเพิ่มไม่ต้องห่วงแต่ตอนนี้เขาวิ่งกลับบ้านก่อน บ้านเราอยู่ใกล้ๆทำกระท่อมสร้างบ้านเอ้ยทำกระท่อมสร้างยาแล้วก็ปั๊มขวดยาขายแค่นั้นเองสบายสบาย เอาละก็ คลิปนี้ครับผมขอตัดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็ ยุ่งวุ่นวายไปหมดเลยอ่ะแล้วก็เจอกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะ กด ซับสไครบ์ ด้วยครับถ้าถูกใจแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ